เป็นคนแก้มเยอะ ฉีดแฟตหรือตัดไขมันกระพุ้งแก้มดี มีคุณที่ไปทำมาผิดพลาดกันมาเยอะ แล้วพังแก้ไม่ได้ ต้องฟังเลยนะครับคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์ถามคำถามมาได้เลย หมอจำตอบให้ครับ เริ่มต้นให้คุณทำแบบนี้ครับ เข้าไปยืนหน้ากระจกหน้าตรงแบบนี้แล้วคุณยิ้มครับ อย่างนี้ แล้วคุณจับที่แก้มของตัวเอง ดูว่าแก้มคุณน่ะมีเนื้อหนาแค่ไหน ถ้าคุณจับมาได้หนา แล้วที่คลินิกหรือโรงพยาบาลที่คุณไป เขาบอกคุณว่าคุณต้องตัดไขมันกระพุ้งแก้ม คุณเตรียมตัวพังได้เลยนะครับ คุณโดนหลอกกินตังค์แน่นอน เพราะว่าไขมันที่คุณจับได้เป็นไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนัง ไม่ใช่ไขมันกระพุ้งแก้ม ดังนั้นคุณไม่ควรตัดไขมันกระพุ้งแก้ม แต่คุณต้องฉีดแฟตเอาครับ เผื่อใครไม่รู้ การฉีดแฟตคือการฉีดเมโซแฟตเพื่อสลายไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังบริเวณนี้นี่เอง คุณก็เลยสงสัยสินะ ว่าแล้ว